สวัสดีครับมื้อนี้ผมอยู่ที่ถนนคนเดิน Nakhon Phanom นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> กะมื้อนี้กะเอ่อเป็นช่วงเอ่อ จะสิ้นปีแล้วนะครับ เมื่อวานนี้เป็นคริสต์มาสอีฟนะฮะ บรรยากาศช่วงนี้ก็ประมาณเอ่อ ห้าโมงเย็นนะครับก็ยังบ่ค่ำตลาดก็เริ่มจะตั้งแล้วนะครับ อันนี้เป็นถนนคนเดิน ตลาดถนนคนเดินนะครับ จะมีของกินมากมายและก็เสื้อผ้าหลากหลายเลย ตอนนี้คนเยอะมากๆเลยนะครับ นักท่องเที่ยว ทั่วสาธิตเลย เบื้องส่งแล้วนี่น่าจะทั่วประเทศนะครับ คนหลายครับคนหลาย เพราะว่าตลาดมองนี้จะเปิดอยู่ประมาณวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ขายของกินแล้วก็เสื้อผ้าของไซส์ ของฝากของที่ระลึกร้านอาหารเยอะแยะมากมายนะครับ สิขาดบ่ได้นะครับ มา Nakhon Phanom เนาะต้องข้าวจีนะฮะ นี่ครับข้าวจีจะเห็นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่ถนนคนเดินนี่ครับ หาซื้อยะครับ อันนี้เป็นงอบเวียดนามนะฮะงอบเวียดนาม อันเทเลอร์นี่ อันละสี่สิบบาทเนาะ เดี๋ยวอุดหนุนพีไปเปิดประเดิมเลยเนาะ เป็นขายอยู่นี่ครับท่าเรือนะครับถ้าบติดโควิดกะผมก็จะมาข้ามด่านอยู่นี่แหละฮะแต่ช่วงนี้ติดโควิดกะเดินทางไปใส่มาใส่กะลำบากมาก เอาละครับ ถนนคนเดินนะครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวถนนคนเดินจังหวัด Nakhon Phanom นะครับ ก่อนปีใหม่นี้นะครับ อยากมาเที่ยว Nakhon Phanom ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ เอาไว้กันแดดมืออื่นครับกันแดดมืออื่น ก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ เป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่นของคนที่นี่เหมือนกันนะครับ ก็ได้เอ่อ อย่างเช่นอาหารเวียดนามก็หลายนะครับคนเวียดนามก็มาอยู่น่าจะหลายที่กันนะฮะ พร้อมกับรับวัฒนธรรมมาเยอะแยะมากมาย ข้าว ข้าวเหนียวปิ้ง ฮะ ยัง ว้าย เอาคือบัวยังมันจะสุด สุดแล้วบ่ อ๋อนี่ครับ จะเป็นถนนคนเดินนะครับ ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับห้าร้อยเมตรถนนคนเดิน โอ้สวยงามมากครับด้านขวาผมเนี่ยเดี๋ยวมาเบิ่งช่วงกลางคืนนะครับกลางคืนนี้แสงสีสีสวยงามกว่านี้นะครับหน้าผมนี้นะครับเป็นหอนาฬิกานะครับเป็นหอนาฬิกา ของชาวเวียดนามอนุสรณ์ข้าวย้ายกลับปตุภูมินะครับ ก็จะมีบ้านเก่าๆนะครับ จะมีสถาปัตยกรรมของชาวฝรั่งเศสก็ให้เห็นอยู่ แต่ก็บ่หลายปานใดนะครับแต่ก็ยังมีให้เห็นอยู่นะฮะ ขนมครกโบราณนะครับขนมครกโบราณอันที่เห็นคุณยายไส้เนี่ยครับคุณยายบอกว่าเป็นผักแป้นเด้อมันไม่ใช่ ไม่ใช่เอ่อ หอมโบมีแม้นหอมโบเด้อเพิ่นขายดีครับเพิ่นขายดีมากๆเลยบริเวณถนนคนเดินอยู่ตรงข้ามกับ อยู่ใกล้ๆกันกับหอนาฬิกาเลยครับหอนาฬิกาถนนคนเดินขายซุกเสาร์อาทิตย์นะครับขายเป็นงานอดิเรกนะครับ ขายข้าวลุบ่ย่ายนะ
ค่ะ
อ๋อเพิ่นขายข้าวลุสาวครับ ขนมครกโบราณนะครับยี่สิบนาทีมาเที่ยวที่ Nakhon Phanom นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้จะเจอถนนอย่างนี้แล้วนะครับเผอิญมาถนนคนเดินนะฮะก็จะมีของขายไปจนสุดถนนเลย ก็เดินมาประมาณห้าร้อยเมตรนะครับจะมีของขายของกินเสื้อผ้าของไซของฝาก หลายหลีครับลองมาหยางเบิงเด้อตอนนี้ช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับจะประดับประดาไฟสวยงามมากๆเลย
แซ่บครับกินสองดอกอิ่มเลย
สาม
เพราะมันเป็นเนื้อปลาตอง
อ๋อดอกแค่โอ้
สี่
ครับ
เป็นดอกแค่เนาะ
ครับเป็นดอกแค
ห้า
ดอกแค่
หก
ผมออกขอบนิดนึงหนึ่งแต่ว่าแซ่บเป็นสมุนไพร
อืมมันจะขมดอกแค่เนาะขมขมมันจะขมที่ดอกแค่
ค่ะเป็นสมุนไพรได้ค่ะ
สมุนไพรครับ
นะครับแล้ว
เป็นสมุนไพร
กัดเข้าไปด้านในก็จะหวานเนื้อป่า
ครับ
ค่ะ
แซ่บ
ถ้าอยากรู้รสชาติชิมเลยค่ะ
อ่าได้ครับ
มีให้ชิมนะคะ
กับข้าวของไทยแสกค่ะ
<laughs> อ๋อชิมได้เนาะ
ปลาทอด
ชิมได้ค่ะ
ครับผม
ถุงละสามสิบบาท
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
กับข้าวไทยแสกบ้านเรา
นี่ครับดอกแคนะครับมากินได้ครับผมดอกแคคุณยายขายอยู่นี่คุกทุกทุกเสาร์อาทิตย์เนาะนี่เฮือนเจ้าของเนาะหน้าเฮือนเจ้าของ นี่ครับดอกแค ปลาอะไรนะยาย ปลากายก็ปลากายดอกแคปลากายนะฮะ
บ้านเฮาเอิ้นปลาตง
บ้านเขาเอิ้นกับปลาตองนะฮะ
แซ่บ รับรอง
อืมสุดยอดสุดยอด มันจะขมกัดเข้าไปขมขมขมก้อนแล้วก็หวานนะฮะ <laughs>
อืม
เป็นไง มันจะขมแล้วมันก็จะหวานเห็นปะขมแล้วมันก็จะหวาน
แม่งครับเยี่ยมยอด
โอ้โหนี่ข้าวเกรียบในตำนาน
ค่ะ
มา
ข้าวเกรียบในตำนานนะครับอันนี้เป็นสูตรเฉพาะของเอ่อที่ Nakhon Phanom โดยเฉพาะเลยนะครับผมมากินเทือก้อนด้านในโอ้แซ่บแซ่บเห็นย่ายอันย่ายยังก็เอ็ดนะ
Nakhon Phanom ยายแห้งค่ะ
นี่แห้งมันบอก
แม่จ้า
อ๋อ ได้ของอีกต่างหาก
จ้าพอดีพอดี ให้อุดหนุน โหนี่ครับดังครอบครอบครอบนะฮะเป็นของกินของเมือง Nakhon Phanom นะครับท่านใดที่เดินทางมา Nakhon Phanom ถ้าบอกกินข้าวเกรียบอันนี้เนี่ยมามีฮอดครับ
อ๋อ อ่า
ถ้าจะซื้อฟากมันก็บ่แซ่บซ้ำมากินโดยตัวเองนะครับเพราะว่าความกรอบมันก็จะลดลงไป
หนูสั่งแบบธรรมดาแล้วก็แบบเขาเป็นแบบข้าวเกรียบกรอบค่ะ
แบบธรรมดา อ๋อข้าวเกรียบกรอบโอเค อันนี้มาเบิ่งข้าวเกรียบกรอบก่อนครับข้าวเกรียบกรอบสูตร Nakhon Phanom นะครับ ฮึบ หูนั่นอะไรอ่ะ
แป้งค่ะ
อ๋อ
แป้งปากหม้อค่ะ
อ๋อ
เอาไปดิฉันร้อน
นี่ครับเป็นแป้ง
อืม
เหนียวๆนะ
ได้ค่ะ
ตอนนี้เขาไปผึ่งกับผึ่งกับนี่ครับเตาหนึ่งผึ่งกับเตาหนึ่ง อ๋อ เป็นสูตรครับแล้วก็ วางเอาไว้อ่ะเรามาดูครับ อันนี้เป็นหมูกับอันนั้นเนาะ
ไปค่ะ แล้วก็โรยกระเทียม
หมูกับผัก
โรยกระเทียมด้วยค่ะ
หมูกับผัก ฮะ
โรยกระเทียมด้วย
อ๋อนี่นี่ ครับแล้วก็หั่นเครื่อง
คุณแม่
ครับ
เอ
เรียบร้อยโอ้ยทาแต่ชิมเด้อบัดนี้เด้อ
บีบมะนาวลงน้ำจิ้มก่อนทานนะคะ
แม่นเนาะโอ
อะไรน้ำจิ้มใส่มะนาวกับน้ำจิ้ม
้ อันนี้แป้งอย่างครับนี่
แป้งสูตรเฉพาะของที่ร้านจ้า
อ๋อเป็นแป้งข้าวเหนียวเนาะเป็นแป้งข้าวเหนียว
เป็นข้าวเจ้าค่ะ
แป้งข้าวเจ้าแต่จะเป็นการสูตรลับครับเป็นสูตรลับนะฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้าอยากรู้มาดูเอา
ถ้าอยากรู้ต้องมาชิม
<laughs> นี่หมูหมูหมูมาชิมดูก่อนมาชิมดูก่อนนะครับนี่ครับเขาจะพันที่นะ
ว้าว
อ๋อ อันนี้อันนี้เขาเอิ้นว่าอย่างครับ
ปากหม้อดั้งเดิมค่ะ แบบนิ่ม
ปากหม้อแบบนิ่มนะ
ใช่
โก
มา Nakhon Phanom นะครับอย่าลืมมา กินนะครับข้าวเกรียบปากหม้อนะฮะสูตรพิเศษสูตรกรอบกับสูตรนิ่มนะฮะ มีอยู่สองร้านนี้ขายสองสูตรเนาะ
มีค่ะ มีไข่ดาวไข่เจียว
ไข่ด้วย
อ๋อมีไข่ด้วยอ่าถ้าชอบไข่ก็ใส่ไข่เข้าไป
ด้วยค่ะ วางก่อนเลยครับ เดี๋ยวพี่จัดการต่อ ไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่สั่งต่อ ซุกไว้เออซุกไว้
คือมานั่งนี้
โรยกระเทียม
อืมอ๋อนี่กระเทียมเนาะ
มะนาว
อันนี้กระเทียมกับมะนาวครับ
น้ำจิ้ม นี่ค่ะ
นี่นะครับ การกินลักษณะนี้คล้ายๆของเวียดนามเนาะ
ค่ะ
วัฒนธรรมการกินอาหารของชาวเวียดนามนะครับ นี่เรามาดูชาวเวียดนามกิน Hello
Hi
how are you
I'm fine.
อันนี้แบบไข่
แบบไข่เจียวค่
อันนี้แบบไข่ครับ
นั่งได้เลยนะคะพี่
ะ
ถ้าเป็นไข่ดาวกับเตาะลงไปเลยเนาะ
ใช่จ้ะ
อ๋อปิดไว้ก่อนนะครับปิดไว้ก่อน ลูกค้าเยอะครับร้านนี้
กี่ที่คะ อะไรน่ะ ลืมละ เออ ลืมจริง
<laughs>
อะไรนะ
ขายดีขายดี
แบบกรอบใช่ไหม
เดี๋ยวทำให้พี่เขาก่อนก็ได้ครับ
ค่ะอร่อยมากเลยนะคะ
กรอบด้วยนิ่มด้วย ค่ะนี่นะคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
มาแล้วครับนี่ครับ
ว้าว
แล้วก็ใส่หมูครับใส่หมูสับ หมูสับนี่จะผสมของอ่า
ต้นหอมด้วยค่ะใช่
ผักผักใส่ผักหัวหอมนะใส่ผักหอมหอมหอมโบ้หอมโบ้ แล้วก็จะพริกที่โอ้โห ผมว่าแล้วครับมันน่ากินมากเลยครับ น่ากินน่ากิน
พร้อมแล้วค่ะรอนิดนึงนะคะ
เรียบร้อย อันนี้เป็นสูตรไข่นะครับสูตรไข่นี้กันโอ้โหเลนส์น้ำลายแตกเลยครับผม เลนส์น้ำลายไหลเลยอันนี้เป็นสูตรนิ่มครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวกินได้เลยกินได้เลยอันนี้เป็นสูตรนิ่ม สูตรนิ่มอันนั้นเป็นสูตรกรอบครับเป็นสูตรกรอบ เอาละครับเข้ากินครบสามอันแล้วนะครับผมแต่ลองมาชิมเบิ้งเพื่อนๆท่านใดที่ติดใจอยากมากินกะสัมผัสมาชิมนะครับโดยตัวท่านเองก็เชิญได้เลยครับถนนคนเดินฮะโอ้โห เอาราดเยอะๆครับผมชอบเยอะๆผมมักหลายๆครับโอ้โห อืม <laughs> เอาตอนนี้ แหวกกลางเลยครับแหวกกลางเลย จะต้องกินคำใหญ่ๆโอ้โหผมเบิ้งเบิ้งครับข้างในมีหมูครับข้างในมีหมู นี่คือสูตรไข่นะครับมันจะมีไข่ดาวก็มีอันนี้ผมสั่งแบบไข่เจียวนะครับเป็นสูตรไข่เจียว จุ๊บอืม โปไหม อืมอ่ะขึ้นมาเลย ไม่เผ็ดด้วย อืม
นี่หนึ่งผิดจานนะ
อร่อยมากครับโอ้แซ่บหลาย ครับนี่คือสูตรนิ่มครับอ่ะ มันต้องใส่มะนาวครับผมลืมใส่มะนาวต่อไปผมจะใส่มะนาวเข้าไปครับ โอ้ ส้มแน่นอนถ้าท่านใดที่มักมักเปรี้ยวๆนะครับชอบเปรี้ยวๆกับตัวนี้เลยครับ อ๋อ เอ้ย อ๋อโอ้ มันบ่ยอมลงนะครับเอาอาปากกว้างๆมาเนี่ยอาปากกว้างๆ แซ่บครับลองมาชิมเบิ้งครับ
นี่แบบกรอบ
ไปพอละ วาง
อันนั้นคือยำ
แซลมอนอร่อยมาก
คือยำอะไรอ่ะ
นะฮะอันนี้เส้น
อันนี้อันนี้จะเป็นกุ้งสดหมูยอค่ะ
สดหมูยอ
อ๋อ
อ่าฮะ อันนี้ร้อยหนึ่ง กุ้งสดสด
เมื่อวานผมมากินปลาแซลมอนอร่อยมากครับ
ยำแซลมอน
กับยำแซลมอนสาม
อ๋อเมื่อคืนเมื่อคืน
เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืน
ร้อยบาทนะฮะสามร้อยบาทผมมาซื้อ
อ๋อจำได้ละ ว่าอยู่
ก็แก๊งพวกผมมาที่ใส่วาซาบิเยอะนิด
เมื่อคืน เออ ก็
อ่ะกะ
นึงอ่ะ
ที่เอ้ยไปหาเล่นน่ะ
เออที่พี่ไป
เอ๊ะมันไปซ้ายว่ะกับปลาทิมปลาแซลมอนไปสองตัว นี่ครับสองบิงใหญ่ๆครับสดๆเลยเนาะเจ้าเอามาสดๆเลยเนาะ
ค่ะยังมีอีกข้างล่างอีกสองชิ้นนะคะ
แลแบบสดๆเลยนะครับ เมื่อวานผมกินนี่เนี่ยว่าสุดยอดเลยครับผม เอา
แนะนำเลยครับร้านนี้ร้าน
นี่ค่ะ
แนะนำ
ดังนะ
ไหมร้อยหนึ่งเห็นไหมนี่
เลยครับร้านเนี้ย โอ้ยร้อยหนึ่งครับหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบาทนี่ได้หลายมากเลยฮะกินแบบจุใจเลย
ยำตำนานเหรอ
ที่ร้านอะไร
เออยำ
ตำนานยำค่ะ
ตำนานยำ
ตำนานยำตำนานยำตำนานยำนะครับ
ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเรา
ไม่ใช่ของเรา
อีก
ไม่ใช่ของเราอีกเจ้า
มี
เดี๋ยวรออีก
หนึ่งค่ะ
ส่วนส่วน
แป๊บนึง
แซลมอนไข่แดง
เครื่องปรุงก็จะเป็นมะนาวครับเป็นมะนาวที่เป็นเครื่องหลักๆเลยนะครับอันนี้หัวหอมแล้วก็พริกนะฮะ ผมก็จะพยายามพูดแข่งกับเพลงนะครับเพราะว่ามัน <laughs> พี่เขาก็จะ คลุกเคล้านะครับแล้วก็ใส่กล่องเอาไว้นะฮะใส่กล่อง นี่ครับใส่กล่องเอาไว้ตรงนี้นะฮะ หนึ่งร้อยบาทนะครับเมื่อวานผมมาซื้อกินว่าโอ้โหหวานฉ่ำมากเลยนะครับ
พอไหมคะ
โอ้โหน้ำลายไหลเลยครับเอ้ยเอ้ยเอสแบบเป็นแต่แรกแต่นะครับสุดยอดเลยผมเห็นแล้วสีสันแบบสุดยอดมากๆนะ ห้างดังๆอายครับบอกไว้ก่อนนะร้านดังๆได้ตามห้างนี่ครับ
ดู บีบมะนาวครับบีบมะนาว
อายไปเลยผมพูดจริงๆเอาบอเสือก็ลองมาชิมเบิ้งครับ นี่นะครับบรรยากาศยามกลางคืนนะครับเริ่มจะค่ำแล้วนะครับพระอาทิตย์ตกแล้วลับขอบฟ้าไปแล้วแสงสีก็เริ่มที่จะปรากฏให้เห็นแล้วครับ คนก็หลายขึ้นนะฮะ เดี๋ยวขอช่องที่
ชื่อช่องอะไรพี่จะไปติดตาม
อืม
<laughs> ขอบคุณครับ
อร่อยมาก
มีทั้ง sour cream ข้าวโพด spicy cheese ครับผม แล้วก็มีรสดั้งเดิมอีกรสหนึ่งด้วยครับผม
อร่อยเนาะ
อร่อยครับผม
แซ่บหลายครับผมซี่เบิ้งล่ะแซ่บไปหลีครับมามาอุดหนุนน้องกันได้ครับขายศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่
ถนนคนเดิน
นี่ครับ ถนนคนเดิน
Nakhon Phanom
อ๋อโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใกล้อยู่นี่ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับร้านนี้แซ่บครับร้านนี้อร่อยมากเลยนะครับ
นี่เสียงหนมมินยังไม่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 อยู่ข้างหลังเลย
โคนยางคำนายเนาะ โคนยางคำสกลนคร
ป้าว่าเงยหนาหรือป้าอะไร
เอาข้าวเหนียวถุงหนึ่ง
เบิ้งสีครับสีสวยมากครับสีสวย
สี่สิบจ้ะ สี่สิบบาท
สีงดงาม
หั่นนะคะ ข้าวเหนียวกี่ห่อจ๊ะ
โอ้สองห่อ
สองห่อนะคะ รับแจ่วได้ไหมคะ เจ็ดสิบค่ะ
อืม อร่อยมาก มันฟินมากๆเลยนะครับหมดเสือเจ้าก็ลองซิมเบิ้งกันแม่ อือหือ ใส่ขนมป่ะ อืม <laughs> เป็นขนมครับข้างในเป็นมะพร้าว แซ่บอยู่ครับ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ เจ้าขายบ่ขายขายเท่าไหร่
มันตกคำละสามบาท
อืมทำไมค่อยกัน
หนูขายหมดแล้ว
ไม่บอก <laughs> โอ้
นี่หนูเอามาเปิดตลาดน้องไหม
อืม ครับมาเสียบไม้ไม้ผมเลย โอเค ครับผมขอบคุณมาก แมลงเด็บไอ้ทีให้ผมแป๊บนึง ครับแมลงดาครับแมลงดามาแห้งแมงดาครับแมงดานี่ฮะ
เพื่อไทยกินไก่เลยเนาะ
ครับผมสวัสดีครับ
ผู้ไทยทรงดำ
ผู้ไทยดำครับผมเอาไอ้ถือกล้องให้นะหันมาผมเด้อโอ้เป็นตากล้องให้ผมเด้อมือนี้ ฮ่าฮ่า แม่งร้านอย่างก็ไอ้
นั่นน่ะทั้งหนาป้ายนะ
โอ้ร้านเจ้าบ่อนี่น่ะสุสุดารัตน์แมลงทอดนะครับบริเวณหอนาฬิกามากินได้แมงดาครับ <laughs> อือหือแข็ง
กินผู้เดียวเลยบ่
แต่ว่ากินแมงดามันแห้งเนาะ
ก็คือว่าแบ่งกินกินผู้เดียวเลยเหรอ
ครับครับครับ อืมหอมฟินครับ <laughs> มากินอุดหนุนไอคนใดครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บริเวณริมแม่น้ำโขงนะครับตัวนี้คืออุโมงค์ไฟสวยงามมากๆเลยนะครับ สวยมากนะครับ จะมีเฉพาะช่วงปีใหม่เท่านั้นนะครับท่านที่เดินทางมาที่จังหวัด Nakhon Phanom ช่วงนี้ก็จะได้สังเกตเห็นเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อแสงสียามกลางคืนนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เอา เดินทางมาได้เลยครับท่านที่จะมานะครับปีใหม่และก็หลังปีใหม่เลยเขาดาว อาจจะมาเขาดาวกันที่นี่ รับรองได้ว่า จะได้สัมผัสกับอุโมงค์จังซี่แหละครับ <laughs> ก็เป็นถนนที่ใช้ออกกำลังกายนะครับแล้วก็ ช่วงนี้ก็ดัดแปลงมาเป็นถนน ที่มีความสวยงามนะครับ ในเวลากลางคืน กลายมาเป็นอุโมงค์ไฟ แอล อี ดี นะครับ ท่านใดที่เดินทางมากะมาสัมผัสได้เลยครับ หนาวนี้ที่ Nakhon Phanom นะครับ Nakhon Phanom หนาวมาก